Press start.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Slendrina อ่ะฮะ Slendrina นี่ก็คือชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ห้องใต้ดินนะฮะ คือยังไงอ่ะ คือเธอโดนฆาตกรรมตายอยู่ที่ห้องใต้ดินนะครับ ภารกิจของเราก็คือต้อง หาหนังสือ หาหนังสือให้ครบ แล้วก็หากุญแจแล้วก็หนีออกจาก ห้องใต้ดินนี้ให้ได้นะครับ โดยเธอจะไม่ชอบเลยนะครับ โดยที่การให้ใครแบบมา กวนเธอในห้องอันนี้ครับผม โอเค ไปกันเลย แนะนำนะฮะ ปิดไฟดูนะครับ มันจะมี รสชาติขึ้น น่ากลัวขึ้นนะครับผม ไป easy หาโหมดง่ายครับ เพราะว่าโหมดยากผมว่าน่าลองลองไปทีลองไปแต่ทีละโหมดนะครับ ลองดูว่าโหมดไหนมันง่ายหรือไม่ง่าย แล้วลองเล่นโหมด easy ดูครับว่ามัน จะน่ากลัวขนาดไหนครับ ขนาด โหมด easy จะน่ากลัวขนาดไหนล่ะ มาไปดูเลย อ่า โอเคครับ ผมขอปรับก่อนนะฮะ ปรับให้มัน มีความลื่นขึ้นนะ อ่า ลื่นแล้ว โอเค ไปข้างในก่อนดี ซ้ายดีกว่า ซ้าย อ่าฮะ ขอเปิดเสียงก่อนนะครับ โอเค ได้ยินนะ ไปทางนี้ก่อนนะครับ คือเราเห็นแล้วหนังสือเมื่อกี้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวหลงแป๊บนึง ไปเอาหนังสือก่อนนะครับ อ่า นั่นเห็นเจอหนังสือหนึ่งอันแล้ว ได้เลยหนึ่งอัน เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่าครับ ผีฮะ ดูดิหัวมันอะ เห็นหรือเปล่า ใครเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆนี่ เฮ้ย เหี้ยหลอนว่ะ เฮ้ย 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 น่ากลัวว่ะ เว้ย <laughs> คอยน่ากลัว โคตร อาจจะพูดไม่ค่อยเพราะอาจจะอันนี้นะครับก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า ตกใจนะฮะ อย่าถือกันเลย แค่ตกใจเขาก็พูดอย่างนั้นกัน หมดแล้วครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ทะลุมาเมื่อกี้ทางนี้มีกุญแจเปล่าไม่มีครับ ไป เราไปตรงก่อนนะครับ อ่า เฮ้ย อุ้ยโหดว่ะโหด ล็อกเปิดไม่ได้ครับ เฮ้ยไฟดับอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย ฮู เฮ้ยใครอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยใครอ่ะ คือเอานี่นี่นี่คือเริ่มเกมมานี่เอากูเลยใช่ไหมนี่ เธอเป็นใครอ่ะเอ้า จากนั้นเธอก็หายไปฮะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เราต้องหากุญแจครับ ตัดคลิปแป๊บครับ โอเคนะครับเราก็หากุญแจมาได้แล้วนะครับผมอ่ะเปิดห้องนี้กันเลย อ่ะเปิดแล้ว มีอะไรหรือเปล่าอ๋อมีหนังสือครับ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยเฮีย โอ้ my god ตกใจฮะ เราออกไปกันดีกว่า ห้องนี้ไม่น่าอยู่แล้ว นี่เราก็ได้มา ทางออกไปทางไหนเลยอะ โอ้นั่นไงกุญแจ ลืมกุญแจได้ไงเนี่ย เราทำการออกไปห้องอื่นเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับเพราะว่ามันกลาวไกลครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวนะครับผมขอตัดคลิปแป๊บนะครับ โอเคเราก็มาเจอทางออกแล้วนะครับผม เจอทางออกแล้วนะ อ่า ห้องนี้เราไปแล้วนะครับ ห้องข้างหลังนี้คือเราไปแล้ว เราจะไปห้องนี้กัน อีกห้องหนึ่งครับ มีอยู่สองห้องครับ อันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ เราลองเข้าไปดูฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ มีกุญแจไหม กุญแจก็ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า ตรงนั้นก็ไม่มีกุญแจ ดูห้องนี้กันครับ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ผมดูรอบแล้วยังไม่มี ใต้ดินดูยังไม่มีครับ โอเคเราก็จะออกไปนะครับ ลองไปสุดนี่ดู ไม่มีกุญแจเหมือนเดิมนะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนะ อาจจะเป็นห้องหลอกก็ได้นะครับ โอเค ห้องสุดท้ายคือห้องตรงนี้ครับ เฮ้ย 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 น่ากลัว ออกมาได้ทุกที่ฮะ ห้องนี้ก็น่าจะเปิดได้นะ อ่า มีหนังสือครับ สามละ มีกุญแจหรือเปล่า กุญแจน่าจะมีนะครับ ไม่มีนะ ไม่มีกุญแจครับ ซ้ายขวา โว้ว โว้ว งงเลยทีนี้ไปทางไหนเดีย โอ้โอเคมาทางนั้น ห้องนี้ก็เฮ้ย เห็นป่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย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  โอ้ คือเราเห็นผีเราต้องหันหน้าออกนะครับ ไม่นั้นเราจะโดนหลอก โอ้ย อีกแล้ว เฮียนจัง ก็ แนะนำคนที่เคยโดนผีหลอกก็อย่ามองหน้าผีนะครับ ให้หันหน้าออก เขาจะได้ไม่หลอกเรา ขอใส่แว่นหน่อยนะครับ แป๊บนึงครับ มองไม่ค่อยชัด โอเค thank you ฝนตกครับที่นี่ฮะ ที่นู่นฝนตกหรือเปล่า ช่วงนี้ช่วงฝนตกนะครับ อากาศดีในการแคสเกม <coughs> ไป เฮ้ย ใครปิดประตูอ่ะ เฮี้ยนจริงๆครับผม เลี้ยวขวาก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยเลี้ยวขวาอีกทีครับ มันเสียงคนร้องไห้ได้ยินปะ ไม่มีอะไรครับห้องนี้ เลี้ยวขวา ทางไหนดีนะ ซ้ายก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปตรง ห้องนี้ต้องใช้กุญแจครับ ขวา แล้วก็ตรงไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายก่อน ห้องนี้เปิดได้ครับ ไม่มีกุญแจไม่มีอะไรเลยนะครับห้องปิดตายฮะ ไม่มีอะไรเลย ห้องนี้ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ผมหาหมดแล้วนะ กุญแจกุญอะไรก็ไม่มี เฮ้ย นี่มันห้องเลือดนี่นะ ต้องมีอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ห้องเลือดเนี่ยเนี่ย หรือว่าเธอตายในห้องนี้ฮะน่าจะใช่นะครับ เธอน่าจะตายห้องนี้นะครับ ล็อกด้วย ต้องไปหากุญแจมาเปิด อุ้ย ร้อนว่ะ โอ้โหเสียง อุ้ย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  คือเรา มันไม่มีอะไรเลยนะครับกุญแจก็ไม่มี สี่ห้องแล้วครับ ไม่มีกุญแจเลยนะครับ ผมเริ่มหลงแล้วครับเนี่ยครับมันมี ห้องแบบนี้เยอะเกินไปนี่ผมหลงจริงๆนะ เออนั่นไงกุญแจเจอแล้ว หนึ่ง ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ฮะ ตรงนี้ไปทางไหนอะ อ๋อตรงนี้เป็นห้องเหมือนกันเหรอเฮ้ย เฮ้ยอ๋อ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มีหนังสือครับ ไม่ออกไม่ได้อะเฮ้ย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  เสียวเสียว เก็บไปดิ เอาทำไมไม่เก็บอ่ะ เออ น่าจะมีกุญแจในนี้นะครับ ต้องหากุญแจครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เจ็ดแล้ว ต้องหากุญแจครับ ผมว่าห้องนี้น่าจะมีกุญแจนะครับ อ่า ผมขอตัดคลิปไปตรงที่เจอห้องก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับ อ่า เราก็มาถึงห้องเลือดแล้วนะครับ ผมที่เราเปิดไม่ได้ครับ เราจะมาเปิดกันว่าเกิดอะไรขึ้นในนี้ เลือด ก็ไม่มีอะไรนี่ หรือว่าห้องนี้เป็นห้อง เอ่อ เธอตายฮะ ในห้องนี้ มีเลือดด้วย เธอน่าจะตายห้องนี้ครับ โอเค นั้นเราไม่สนเรา ต้องออกจากที่นี่ครับ ตรงนี้ก็ปิดอีก เราจะหากุญแจได้ที่ไหน ผมว่าที่ห้องนั้นแน่ๆ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ เพื่อไปหากุญแจนะครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปสุดท้ายเราหากุญแจไม่เจอนะฮะ พอดีหาทั่วหมดแล้วหาไม่เจอเลยนะครับ ก็ อืมเราไปต่อ part สองแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปด่านอื่นนะครับ อ่า อย่าลืมถูกใจกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ไอ Entertainment วันนี้ขอกล่าวสวัสดีครับ
Allie's got no pants on.